เตือนไปถึงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ว่าพรกฉุกเฉินประชาชนเขาดูออกหมดแล้วว่าใช้ไม่ได้ใช้ควบคุมโรคแต่มาใช้ควบคุมประชาชนใช่ไม่ใช่
ผมถามว่าเชิญไปเรื่องอะไรครับ
อย่าทำร้ายคนบริสุทธิ์
ผมทำอะไรผิดครับผมไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ถ้าเดินเกมแบบนี้เรื่องของภาพลักษณ์ปฏิรูปก็ไม่ได้เศรษฐกิจมันก็จะไม่ได้ถึงแม้โควิดจะแก้ไขปัญหาก็ตามนะครับยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเตรียมทุกอย่างไว้ให้คนไทยเรียบร้อย นะครับเวลาเกิดปัญหาปุ๊บจะต้องมีปัญหาแบบต้องแก้แบบนี้ มีปัญหามาใหม่เข้าแบบนี้ไม่ต้องล็อกดาวน์อีกต่อไปจะต้องปรับกลยุทธ์1 2 3 4 5เตรียมพร้อมไม่เรียบร้อย นะครับ ในระยะยาวจะเข้าสู่แดนศิวิไลทันทีเลย นะครับ ซึ่งทุกอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยทุกประการอยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่พลเอกประยุทธ์นะสิ่งเหล่านี้ผมเรียกว่ายุทธศาสตร์ของชาติ ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ของพลเอกประยุทธ์เป็นยุทธศาสตร์ของชาติที่ถูกกำหนดมา ประเด็นก็คือว่าถ้าวางคนตามรถแมพตามยุทธศาสตร์ของชาติจะไม่มีพลาดนะครับไปย้อนดูเลยฮะล่าสุดก็ ที่ระยองที่รัฐบาลทำผิดพลาดมานะครับ ก็แก้ปัญหาได้ใน7วันจริงๆนะครับแป๊บเดียวจบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่คนรุ่นใหม่ เขากำลังเขาเรียกว่า งง นะครับ นะเกิดอะไรขึ้นสิ้นหวังนะกับพลเอกประยุทธ์สิ้นหวังกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ นะครับแล้วก็มองอนาคตประเทศไทยบอกว่านักการเมืองนี้ขาดคุณธรรม ด้วยกันก็มีการจัดการชุมนุมเกิดขึ้น ซึ่งการชุมนุมเกิดขึ้นนั่นก็มาจาก2ปัจจัยเลย3ปัจจัยคือ1อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นประชาธิปไตยโน่นนี่นั่น แล้วก็เรื่องเหตุการณ์จับกุมกันที่ระยองไปดูทั้งสองเหตุการณ์เหตุการณ์ที่ระยองผมไม่ดูอีกรอบหนึ่ง การชุมนุมประท้วงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันเรื่องโพลทำไมเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจนเกิดการชุมนุมประท้วงนะครับ
ไปอย่าจับตัวผม อย่า นี่คือสิทธิของผม
ไม่ผม คือตอบผมก่อนว่าเอาไปเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรบอก
ตอบผมก่อนว่าจะ
เรื่องอะไร
ดูเจ้าหน้าที่ทำนะครับดูเจ้าหน้าที่ทำผม
ทุกคนดูเจ้าหน้าที่ทำนะครับ
ยังไม่มีความผิดอะไรเลยนะ
อย่า
เราเชิญ
ไม่
เราเชิญ เดี๋ยวพี่
โอ้ย
เชิญ ไปเรื่องอะไร
งั้นก็อย่า
ผมถามว่าเชิญไปเรื่องอะไรครับ
อย่าทำร้ายคนบริสุทธิ์
ผมทำอะไรผิดครับผมไม่เข้าใจเลยเนี่ย
กักขังหน่วงเหนี่ยวพวกผมนะครับเจ้าหน้าที่ดูนะกักขังหน่วงเหนี่ยวพวกผมนะ
ผมไม่มีความผิดอะไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้
อย่า แล้วยังไงแล้วพี่เคยทำดีกับพวกผมไหมอ่ะนี่คือสิทธิ์ของผมแล้วพี่มานี่จำกัดสิทธิ์ของผมได้ยังไง
ความร่วมมือกับพวกพี่หน่อยนิดเดียวไป
ไม่
ข้อหาอะไรครับ
ไม่ครับผมบอกแล้วว่าผมไม่ผิดคุณไม่มี
ผมไม่ผิดแล้วผมจะไปทำไม ผมไม่ไป
นั่งในรถก่อน
ไม่
นั่งในรถก่อนนะ
ไม่
เตือนไปถึงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ว่าพรกฉุกเฉินประชาชนเขาดูออกหมดแล้วว่าใช้ไม่ได้ใช้ควบคุมโรคแต่มาใช้ควบคุมประชาชนใช่ไม่ใช่ ในเมื่อพี่น้องประชาชนเขารู้กันหมดเราก็เลยไม่กลัวใช่หรือไม่ นี่ขนาดว่ายังมีพรกฉุกเฉินจะเอามาขู่ประชาชนแต่วันนี้พวกเราประชาชนที่ไม่กลัวก็ออกกันมานับพันคน และจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับพี่น้องที่ยังไม่ได้ออกมาในวันนี้ ลุงตู่ไอ้ตู่ พอสักทีกับพรกฉุกเฉิน ยิ่งคุณใช้กฎหมาย ในทางที่ไม่ชอบคุณใช้อำนาจในทางที่ไม่ชอบสักพักหนึ่งกฎหมายไม่ว่าจะตัวไหนก็จะหมดความศักดิ์สิทธิ์ไปหมด ยกเลิกพรกฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณไม่ยกเลิกพรกฉุกเฉินประชาชนจะลุกขึ้นมาแล้วยกเลิกด้วยตัวเอง อย่าให้เขาเอาเรามาเป็นจุดอ่อนมาโจมตีเราได้ เขาไม่มีสิทธิ์
ที่จะบอกว่าโควิดทำอะไรเราได้ ถ้าหากโควิดมันไม่มีแล้ว ค่ะ
พวกเรารักษาตัวเองจน3 เดือนกว่าไม่มีใครติดโควิดเพิ่มเติมแต่ VIP เท่านั้นที่มันทำให้คนในเสียชีวิต เพราะเหตุนี้กา ชูป้ายของผมที่ระยองที่ต้องการด่าสัญญาณของนายก บอกคนอื่นว่าอย่ากาตกแต่มึงอากาศตกหาพ่อมึง เดี๋ยว เรา
ถ้าตำรวจไม่ยอมไม่ใช้เครื่อง
ถ้าตำรวจไม่ใช้เครื่องขยายเสียง
ค่ะพวกเราจะไปไหมคะจะยอมไหมคะ
การรบกวน
กำลังจะอดตาย
บอกคำเดียวว่า บอกคำเดียวว่าไอ้ยุทธขี้โกง
โดยเฉพาะลูกหลานของประชาชนที่เป็นชนรุ่น
บอกคำเดียวว่าไอ้ยุทธขี้โกง
กำลังอยู่ในภาวะสิ้นหวัง จงออกมาตกงาน คุณจะสร้างอนาคตคุณได้อย่างไร ไม่เคยเห็นรัฐบาลพูดถึงเรื่องนี้ พูดแต่อย่างว่าคุณจะแบ่งตำแหน่งกันยังไง จะโกงกันยังไง พูดแต่เรื่องฮะ สร้างปัญหาประชาชน เอาพรกมาเพื่ออะไรปิดปากประชาชน เพราะพรกนั่นคืออะไรคือเผด็จการนั่นเอง รัฐบาลปิดปากประชาชนใช้พรกมาสร้างเงื่อนไขกดหัวประชาชน ประเทศเราไม่ได้ปกครองด้วยประชาธิปไตย สรุปได้อย่างหนึ่งว่ารัฐบาลนั้นนายกนั้นใช้ปืนปล้นเข้ามา ปล้นผู้หญิง ทำให้ประเทศเราตกอยู่ในภาวะโดนปกครองประเทศ
เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนเลยนะครับ ครับ คือตอนนี้เราอยู่บนพื้นผิวการจราจรนะครับบนท้องถนนนะครับ แล้วก็การจราจรก็ติดขัดนะครับ
ของประชาชน
ขออนุญาตให้ทุกท่านได้ขึ้นไปอยู่บนทางเท้านะครับซึ่งเป็นทางของ คนที่เดินสัญจรไปมานะครับ ครับตอนนี้เราอยู่บนพื้นผิวการจราจรนะครับไม่ปลอดภัยนะครับขอความกรุณานะครับแล้วก็ เรามายืนชิดกันมากเลยนะครับขอความกรุณาครับขอขยับไปหน่อยครับ เรายืนชิดกันนะครับ ครับขอเว้นระยะห่างด้วยครับ ครับเชิญทุกท่านเลยครับเชิญเลยครับ นะครับขอ ขึ้นไปบนฟุตบาทนะครับขอขึ้นบนฟุตบาทนะครับทางเท้านะครับ ขอความกรุณานะครับครับทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเชิญเลยครับเชิญครับ ครับ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะครับทุกท่านนะครับขอร้องเลยนะครับขอร้องขอความกรุณานะครับแล้วก็การที่เรายืนอยู่แออัดกันลักษณะนี้นะครับสุ่มเสี่ยงนะครับต่อการติดเชื้อโรคนะครับ ครับ ครับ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 เพราะนั้นขอเชิญเลยครับเชิญเลยอันตรายอันตรายครับไม่ปลอดภัยจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเชิญเลยครับเชิญ นะครับเชิญครับเชิญขึ้นข้างบนเลยครับบนทางเท้านะครับเชิญนะครับ ครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
อยากจะถามเรื่อง5,000ทำไมเขาให้กันไม่ครบคะเราไม่ได้อ่ะ ทำไมประยุทธ์มาทำแบบทำไมรัฐบาลทำแบบนี้อ่ะ
เชิญเลยนะครับ
มีอีกเยอะที่ยังไม่ได้ช่วยบอกด้วยเราก็คนไทยเหมือนกันนะ ทำไมถึงได้ตัดสิทธิ์แบบนี้ในตลาดมีอีกเยอะเลย ทำทุกเรื่องแล้วอ่ะไปธนาคารพาณิชย์ไป3 ครั้งแล้วข้างในก็ไปแล้ว ทำทุกอย่างแล้วอย่าตัดสิทธิ์เราอย่างนี้เราคนไทยนะ เราคนไทยเราเสียภาษีไม่เคยได้เลยสักบาทเลย2 เดือนครึ่งกว่าจะได้ขายของเขาบอกขายกางเกงไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวได้ยังไงคะขายกางเกงยีนนะคะไม่เกี่ยวได้ยังไง2 เดือนครึ่งนะที่เราไม่ได้ที่เราต้องฟักเงินตัวเองออกมาจ่ายอ่ะ
อันนี้คือความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ
เดือดร้อนอยากจะขอร้องเถอะท่านไม่ได้มาอะไรหรอกมาขอ 5,000ว่าทำไมทำอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่เราคนเดียวคนอื่นที่มันมีปากมีเสียงมีอีกเยอะ มีอีกเยอะที่ไม่กล้าพูดมีเราคนเดียวนี่ที่กล้าลุย ที่มานี่ก็ขอเรียกร้องไปถึงท่านประยุทธ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ จริงๆเราไม่ได้เราเสียใจอะเสียใจ
ขยับขึ้นมาก่อนเลยครับขยับขึ้นไปเลยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับทุกท่านนะครับ การที่ เรามานั่งอยู่บนพื้นผิวการจราจรนะครับแล้วก็มารวมกลุ่มกันลักษณะเช่นนี้นะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับในเรื่องของการฝ่าฝืนนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 นะครับขอความกรุณานะครับขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับให้ขึ้นไปบนทางเท้านะครับแล้วก็ เว้นระยะห่างนะครับเพื่อไม่ให้สุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อโรคยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลยไม่มีใครป่วยเลยนี่ดูไม่มีปลอดโควิดไม่มีใครเป็นโควิดสักคน
ให้
ในนี้มีใครเป็นโควิดหรือเปล่าไม่มีครับมีใครเป็นโควิดออกไปไม่มีใครเป็นโควิดเลย
โควิดไปใน100,000
มาใครเป็นโควิดใครเป็นโควิดไม่มีใครเป็นโควิดเลย
นั่นคงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะสถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนท่านผู้ชมฮะก็เป็นอย่างที่เห็นกันนะในเชิงปรากฏการณ์ก็คงเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ระยองนะครับเหตุการณ์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับมาดู รายงานของซูเปอร์โพลฮะซูเปอร์โพลบอกว่าคนรุ่นใหม่สิ้นหวังกับอนาคตของประเทศที่ระดับนะคุณธรรมของนักการเมืองยุคพลเอกประยุทธ์มีค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่จะไม่เชื่อฟัง ไม่ทำตามผู้ใหญ่ นะครับทางการเมืองสั่งสอน นะครับสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนะครับได้เปิดเผยถึงผลสำรวจภาคสนามเรื่องคนรุ่นใหม่กับผู้ใหญ่ทางการเมืองนะครับจากการศึกษาตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศดำเนินการเก็บข้อมูลนะครับแบบผสมผสานนะครับโดยได้ สัมภาษณ์นะครับในเชิงงานวิจัยนะครับลงพื้นที่จำนวน 1,541 ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่าร้อยละ 82.8 ระบุระดับคุณธรรมของนักการเมืองยุคบิ๊กตู่มีค่อนข้างน้อยนะครับหรือไม่มีเลย ในขณะที่ร้อยละ 17.2 ระบุค่อนข้างมากถึงมากที่สุดร้อยละ 58.4 ระบุคนรุ่นใหม่สิ้นหวังกับ การเมืองการมองการเมืองอนาคตของประเทศร้อยละนะครับ 41.6 นะครับมีความหวังนอกจากนี้ร้อยละ 71.6 นะครับคนรุ่นใหม่จะไม่เชื่อฟังไม่ทำตามผู้ใหญ่ทางการเมืองสั่งสอน โดยมีเพียงร้อยละ 28.4 ที่ระบุจะเชื่อฟังและร้อยละ 67.4 ระบุคนรุ่นใหม่มองผู้ใหญ่ทางการเมืองทำตัวไม่ดี ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีร้อยละ 32.6 นะครับระบุทำตัวดีอีกทั้งร้อยละ 56.2 ระบุการใช้กฎหมายบังคับจับกุมจะช่วยห้ามปรามคนรุ่นใหม่ไม่ได้นะครับร้อยละ 43.8 ระบุช่วยได้นะครับ ทั้งนี้ร้อยละ 97ขออภัยฮะร้อยละ 79นะครับระบุคนรุ่นใหม่มองการเมืองปัจจุบันเป็นการเมืองเก่า ในขณะที่ร้อยละ 21 ระบุเป็นการเมืองใหม่ ร้อยละ 75.5 ระบุไม่เห็นผลงานของรัฐบาลที่ทำประโยชน์ให้กับเยาวชน แต่ร้อยละ 24.5 ระบุเห็นผลงาน นะครับภาพรวมตอนนี้ต้องยอมรับตามความจริงนะเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้กำลัง รัฐบาลกำลังเข้าสู่ขาลง ขาลงเกิดขึ้นจำได้ไหมครับหุ้นส่วนผมเคยเรียนไว้บอกว่าจับตามองให้ดีตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมพุทธศักราช 2563 รัฐบาลกำลังเริ่มเดินเกมผิด ลากยาว ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเลทมา1เดือนจับตามองให้ดีจะสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้ ตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมาเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดปฏิรูปก็ผิดพัฒนาเศรษฐกิจก็ผิดนะครับเลือกตั้งท้องถิ่นก็ยังไม่เลือก ลากยาวมานะครับแล้วก็เอาเรื่องของเฟส นะครับเรื่องของการปลดล็อกดาวน์จาก4เฟสลากเป็น3เฟสลากเป็น5เฟส เละเลยเห็นไหม นะครับ ก็มาถึงก็เกิดเรื่องตั้งแต่การปฏิรูปพรรคกำนันผิดนะครับรวมพลังประชาชาติไทยปฏิรูปผิดเอาคนของกำนันเข้าไปนะครับสุดท้าย สิ่งที่ตามมาในเชิงปรากฏการณ์4กุมารลาออกนะครับประกาศลาออกพรรคก่อนต่อมาลาออกจากรัฐบาลคือหักพลเอกประยุทธ์ นะครับเรื่องของ VIP แขกสิทธิพิเศษผมเคยเตือนแล้วว่าอย่าทำมันกำลังพลาดกำลังเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองพลาด นะครับปรากฏว่าเกิดเรื่องจนได้ระยะเวลาเพียงไม่ถึง14วันฮะ2สัปดาห์เละตุ้มเป๊ะเลยการเมือง นะครับจากเดิมคะแนนนิยมมาดีมากอย่างที่ไม่เคยเกิดมาขึ้นมาก่อนในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาหลังจากเข้ามาบริหารหลังจากมีการเลือกตั้งเป็นต้นมา แต่ปรากฏว่าเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นมาพลาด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 มาตลอด คราวนี้ นะครับภาพลักษณ์ก็แย่ลงแย่ลงเพราะอะไรเพราะเดินหลักพลาดไปเลย ก่อนหน้านี้นะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกอารยประเทศชมเชย นะครับต่างชาติชมเชยพระเจ้าอยู่หัวชมเชยโอ้ยชมเชยกันเยอะแยะมากมาย แต่วันที่1กรกฎาคมทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแปลกไหม นะการเมืองมันมีเวลานะครับ ตอนนี้ก็ปรากฏว่าไงก็จะปรับคณะรัฐมนตรีนะฮะอ้างว่าเรื่องของสูญญากาศนะจะรีบปรับทันทีจะปรับเฉพาะเป็นโควต้าของตนเองนะครับ <coughs> พอจะปรับเรียบร้อยไปเชิญคนนั้นคนนี้ก็มี2ท่านนะคุณวิทัยกับคุณประสานเขาก็ปฏิเสธเขาไม่เอาด้วย ก็เละ นะครับ ภาพลักษณ์ก็เป็นอย่างที่เห็นนะก็ประชาชนคนรุ่นใหม่ก็คิดเหมือนกันไม่ต้องมาเด็กผู้ใหญ่มองเหมือนกันมันผิดแล้วมันกำลังเดินเกมมาพลาด แต่ผมเรียนย้ำว่านี่มันขัดหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการเมืองมันเร็วนะฮะปัจจุบันมันยุคนิวมีเดียแป๊บเดียวมันเปลี่ยนเลย นะครับแล้วผมเรียนย้ำแล้วก็เรียนเตือนไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสถานการณ์ทางการแบบนี้เมืองแบบนี้พลเอกประยุทธ์ควรจะปรับรัฐมนตรีหรือยังนะยังไม่ควรนะครับถ้าปรับรัฐมนตรีเละกว่านี้คอยดูปรับแล้วก็ได้เหมือนผมท้าเหมือนอะไรเหมือนกับไอ้คณะ VIP บอกแน่จริงทำเลยเหมือนปลดล็อกพิเศษเลยแบบนี้เดี๋ยวมีเรื่องมีปัญหาแน่ นะครับ ที่ให้ผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกามาคราวนี้ปลดทูตทุกอย่างเลยนะ ผมบอกคอยดูเดี๋ยวทำนี่เละแน่นอนเป็นไงเละไหมนะคราวนี้ท่านผู้ชมคอยดูนะผมบอกว่าปรับคำตรีเนี่ยเละแน่นอนนะฮะ ยิ่งเอาคนนอกมาปฏิรูปประเทศเอาพวกเดียวกันมานะคอยดูนี่รอบแรกยี้มันกันไปมหาศาลแล้วหลักกันผิดไง พอหลักกันผิดปุ๊บภาพลักษณ์ไม่ดีประชาชนไม่เอายุคปัจจุบันเนี่ยการบริหารทางการเมืองมันยุคนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ไง นะครับประชาชนเข้าถึงสื่อได้และประชาชนสามารถสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือได้ง่ายๆไม่มีอะไรยาก นะครับเราสามารถรู้เห็นความรู้สึกของประชาชนได้ในช่วงพริบตาเดียวนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกเราสามารถรู้เหตุการณ์เหล่านี้ได้ในทันทีนะครับ ในเชิงการสังเคราะห์ล่ะ พลเอกประยุทธ์ควรจะทำยังไงนะครับในเชิงการสังเคราะห์ผมยืนเหมือนเดิมนะครับ1ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในเฟสแรกในยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยทำถูกมาแล้วนะก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะเดินตามหลักนี้ฝรั่งยังงเลยนิวยอร์กไทม์ยังงงเลย นะครับ ในเฟส2นะครับเฟส2ก็คือระยะกลางระยะกลางก็คือ1การเลือกตั้งท้องถิ่นคือเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็ ปฏิรูปประเทศและการพัฒนาเศรษฐกิจนะโอเคในหลักการเห็นด้วยแต่ตอนนี้เรื่องของคนเนี่ย คนถ้าท่านไปเอาคนของท่านที่มีรายชื่อด้วยการโยนหินถามทางตอนนี้นะครับท่านเอามาปุ๊บเละแน่นอน และยิ่งปรับตอนนี้ยิ่งเละยิ่งเละ2ประการคือ1ในพลังประชารัฐจะเกิดความขัดแย้งไม่ใช่พรรคอื่นเกิดความขัดแย้งประการแรก ประการที่2นะครับจะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลอ่อนแอลง <coughs> นะครับเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะคนที่เอาเข้ามามันมีคดีหลายคนมีคดีคงค้างอยู่ที่ปปช.นะครับที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลชุดเดิมนะครับโดยเฉพาะฝั่งพลังประชารัฐก็มีปัญหาโดยเฉพาะรัฐมนตรีแป้งหมันภาพลักษณ์ก็ไม่ดีถูกต่อต้านอย่างหนักเลยและเป็นคดีที่รู้กันอยู่แล้วว่ามีปัญหา นะครับทำให้ถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญยัง พิพากษายกฟ้องซึ่งจริงๆต้องไปฟ้องปปช.แล้วก็ไปร้องต่อศาลอาญาทุจริต นะครับ ถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญตีความมายกฟ้องยกฟ้องก็หมายความว่าข้อมูลยังไม่ครบเพียงพอมันฟ้องผิดช่องมันต้องทำให้มันถูกช่องนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ถ้าเดินเกมแบบนี้เรื่องของภาพลักษณ์ปฏิรูปก็ไม่ได้เศรษฐกิจมันก็จะไม่ได้ถึงแม้โควิดจะแก้ไขปัญหาก็ตามนะครับยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเตรียมทุกอย่างไว้ให้คนไทยเรียบร้อย นะครับเวลาเกิดปัญหาปุ๊บจะต้องมีปัญหาแบบต้องแก้แบบนี้ มีปัญหามาใหม่เข้าแบบนี้ไม่ต้องล็อกดาวน์อีกต่อไปจะต้องปรับกลยุทธ์1 2 3 4 5เตรียมพร้อมไม่เรียบร้อย นะครับ ในระยะยาวจะเข้าสู่แดนศิวิไลทันทีเลย นะครับ ซึ่งทุกอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยทุกประการอยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่พลเอกประยุทธ์นะสิ่งเหล่านี้ผมเรียกว่ายุทธศาสตร์ของชาติ ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ของพลเอกประยุทธ์เป็นยุทธศาสตร์ของชาติที่ถูกกำหนดมาประเด็นก็คือว่าถ้าวางคนตามรถแมพตามยุทธศาสตร์ของชาติจะไม่มีพลาดนะครับไปย้อนดูเลยฮะล่าสุดก็ ที่ระยองที่รัฐบาลทำผิดพลาดมานะครับ ก็แก้ปัญหาได้ใน7วันจริงๆนะครับแป๊บเดียวจบนะครับส่วนม็อบที่กำลังเกิดขึ้นที่เห็นในคลิปในภาพเกิดขึ้นมาจากอะไรเพราะว่า พลเอกประยุทธ์เดินกลยุทธ์ทางการเมืองผิดไง ไปลงพื้นที่ระยองก็หวังว่าจะสร้างขวัญกำลังใจ นะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นในบราซิลเกิดขึ้นในอิตาลีเกิดขึ้นในมาเลเซียเกิดขึ้นในอังกฤษผู้นำก็ทำแบบนี้เลยสิ่งที่ตามมาติดโควิดเจ๊งหมดนะครับเอาเบี้ยไปแลก เอาขุนไปแลกเบี้ยมันไม่คุ้ม นะครับเอาม้าไปแลกเบี้ยมันไม่คุ้มเขาไม่ทำกันนะครับและเป็นสภาวะเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้ทำให้สภาวะมันดีขึ้น นะครับมันจะแย่ลงเป็นไงฮะก็สุดท้าย ก็เกิดคนมาถูป้ายก็ปะทะกับตำรวจจนเป็นที่มาบานปลายถึงเรื่องของการชุมนุมประท้วงที่บอกนักศึกษาจะไม่ชุมนุมประท้วงใหญ่กันในแค่นั้นนะมันก็ชุมนุมในแค่นั้นออกมาแค่นั้นนะ ก็เป็นเด็กของวัฒนานะเป็นที่รู้กันนะครับของเพื่อไทยนะที่มาร่วมชุมนุมวัฒนาสนับสนุนเต็มที่เป็นเด็กอนาคตมงอนาคตใหม่นะว่าไป นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับที่เกิดการชุมนุมแบบนี้เพราะพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดนะครับผมเรียนว่าผิดนะอันไหนถูกผมบอกถูกอันไหนผิดผมบอกผิดนะครับ โพลทำมาแบบนี้ถูกไหมถูกแล้วนะครับภาพลักษณ์สถานการณ์ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเป็นแบบนี้จริงไหมจริงและผมเคยเรียนไว้แล้วนะว่าคะแนนนิยมตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นมามันจะร่วง เพราะหลักทางการเมืองผิดเพราะขาดความแม่นยำในยุทธศาสตร์ถ้าเดินเกมต่อไปฮะปลายปีพุทธศักราช 2563 อยู่ยากเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล เอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษปางมานี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้ใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน